ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
นี่ตรงนี้นิดนึงตรงนี้
เอายัง
โบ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 ให้ตรงโบให้ตรง
เอายังอ่ะเอายัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พอละมั้ง
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งสิหน้าผมนมต้อง
เดี๋ยวที่สำคัญอีตัวหลังเนี่ยมันไม่ได้เขี่ยจริง พอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วสวยอะไรนักหนา
ถ้ามันสวยแล้วน่าจะได้มี
พอแล้ว
ฝากด้วยฝากด้วย เอามาสิมาเปิดรายการกันช้าอะไรอยู่ล่ะ
ที่ช้าเนี่ยคือเรา
อ้าวเหรอ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ4คนตรงนี้นะคะนี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน ขอเคลียร์ก่อนมาทำไมวันนี้ทำไมต้องสวยเป็นพิเศษอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
อันนี้เขาไม่เรียกเคลียร์
อันนี้เขาเรียกว่า
เขาเรียกเคลียร์ มันเป็นอะไรวันนี้อะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้หรอกเราจะต้องสวยเข้าไว้คือการทำงานเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยออกหน้าจอเนี่ยเขาก็จะต้องมองเราเฮ้ยสวยดูดีมันก็น่ามองป่ะ
เฮ้ยแต่เราขายความสามารถนะพวกเราอ่ะนี่พวกเราขายหน้าตาเหรอเพิ่งรู้
ถ้าเราหน้าตาไม่ดีขนาดนี้เราจะอยู่ได้ไม่นานอย่างนี้นะ
พอพี่ไฮพูดแบบนี้ทำให้นึกถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้เธอทั้งสองคนเป็นเหมือนพี่ไฮเป๊ะเลยคุณผู้ชม
ยังไง
ก็คือเมื่อไหร่ถ้ายังไม่พร้อมไม่สวยนะไม่ออกขายของ
โอ้คุณแม่
ไม่ทำงาน
สวยเท่าหนูหรือเปล่าถ้าไม่ก็อย่ามาคุยดีกว่า
ไฮบอกเลยนะฟ้ากับเหวเลยฟ้ากับเหวเลย
เขาเป็นเหว
ขอต้อนรับน้องมุ้ยและน้องป้อค่ะ
แล้วแต่
มาแล้ว
เฮ้ยหายไปนี่เถอะเฮ้ยเรื่องครอบครัวเขา
แต่นะ
ไม่น่ารักเลยไม่เข้ากับสองคน
เหรอ
อะไรนะเมื่อกี้แกพูดอะไรนะ
แม่ไม่น่ารักเลย เห็นมาก
คนไหนชื่อมุ้ย
มุ้ยค่ะ
ไม่
อันนี้มุ้ย
แล้วคนนู้นน่ะ
อันนี้ปุ้ย ปอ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 ไปทำไมไปทำไม
เขาชื่อน้องมุ้ยกับน้องป้อ
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะคนไหนน้องมุ้ยน้องป้อ
มุ้ยค่ะ
น้องมุ้ย
ป้อค่ะ
เป็นอย่างนี้จริงๆไหมลูกถ้าไม่สวยไม่ออกไปขายของ
จริงค่ะ
ตอบพร้อมกันเลย
พอน้องมายืนตรงนี้มันฟ้ากับเหว
เขาเหวเหรอ
เราเป็นเหว
เดี๋ยว
ป๋าคะถ้าเทียบกับอภพรเป็นไงคะป๋า
ฝาเหวฝาเหวฝาเหว
ฝาเหว
ฝาเหว
ฟ้าก็เหวฟ้าก็เหวเลย
หนูทำอะไรลูกหนูขายอะไรคะ
ขายหมูกรอบค่ะ
หนูสองคนขายหมูกรอบแต่งตัวกันขนาดนี้นะ
ตัวอย่างนี้เหรอแห้งอย่างนี้
อัมพี่เล่นใช่ไหม
ต้องเป็นพิตตี้
ใช่
หนูขายจริงไหม
จริง
ขายจริงค่ะ
เด็กๆยกมาหมูกรอบเป็นยังไง
กินมาก
และนี่คือหมูกร อากง
โอ้น่ากินมาก
โอ้ยดูหนังดิกรอบฟูขนาดนี้เลยเหรอ
อะไร
มันก็เดินมา
เดี๋ยวคุณแม่มาคุยเรื่องนี้ก่อน ที่บอกว่าถ้าไม่สวยอ่ะจะไม่ออกมาทำงานเด็ดขาด
งั้นเล่าเลยลูก
มันยังไงคะลูก
จริงค่ะ ก็เริ่มจากเวลาพวกหนูจะไปออกบูธกันใช่ไหมคะ ก็คือจะผัดกันแต่งหน้า หลังจากที่จัดบูธเสร็จ คือตอนเช้าเราก็จะแต่งไปแล้วนะคะ แต่งตัวอาบน้ำไปแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วเราพอไปถึงห้างปุ๊บเราก็จะจัดบูธค่ะ จัดของเก็บของอะไรเรียบร้อยเสร็จ
เพราะว่าหน้าจะมัน
ใช่ หน้าก็จะมันพอจัดเสร็จก็หน้าจะมันก็จะผัดกันไปซับหน้า
ไปซับหน้าในห้องน้ำแล้วก็มีคนอยู่หน้าร้าน
แล้ว พอห้าง เปิดปุ๊บก็จะออกมาขายทันทีเลยค่ะ
เพราะอะไรลูกเพราะอะไรแต่ต้องสวยไว้ก่อน
ก็เราเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว คือแบบไม่ได้ถ้าไม่แต่งหน้าแล้วก็แบบชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
มันติด
เวลาลูกค้ามาจะได้เห็นแบบว่าแม่ค้าสวยจังเลยดูแบบเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นผลพลอยได้
มันดีนะ ซึ่งมันดีนะคะทุกคนเพราะว่ายังไงรู้ป่ะพอเขามาเห็นหมูกรอบ พอมองขึ้นไปมันสดชื่นไปหมดเลย
มันน่ากินนะ
สิ่งแรกที่ลูกค้าเห็นคือลูกค้าเห็นแม่ค้า
ใช่ มันเตะตา หมูก็น่าทาน แม่ค้าก็น่ารับประทาน
แล้วหนูขายหมูกรอบอย่างเดียวเลยเหรอคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวที่แล้วทำไมสวยๆหนูมาขายหมูกรอบไม่เป็นขายแบบอะไรที่มันเป็นของเครื่องสำอางก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำหลายอย่าง
เคยทำมาแล้วค่ะ
กาแฟเปิดร้านเสื้อผ้า แล้วก็ขายของอินเทอร์เน็ต
ขายพวกครีมพวกยาลดความอ้วนเคย
ดีช่วงแรกค่ะ แล้วหลังๆก็คือเจ๊ง
ใช่เจ๊ง
เหรอ
แต่อันนี้เป็นอาชีพของใครอะลูก
ของ
เป็นของที่บ้าน
ที่บ้าน
ของอากงเป็นของคุณพ่ออยู่แล้ว เราไม่เอา เพราะว่าพ่อแม่เราขายอยู่แล้วไม่เอา
ใช่ค่ะ
เราต้องเปิดร้านกาแฟเราเป็นวัยรุ่น
ไม่ค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้กะจะเปิดร้านกาแฟ แต่ด้วยความที่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร แล้วกาแฟมันเป็นอะไรที่
แล้วร้านน่ารักน่ารัก
ง่ายที่สุดแล้วเป็น
ด้วยแบบจุ๋มจิ๋มดีน่ารัก แล้วพอเปิดปุ๊บปรากฏว่ามัน
เจ๊งเพราะอะไรอ่ะ
มีแต่ผู้ชายมานั่งด้วย
ด้วย
ฮะทำเล
ใช่
ทำเลด้วยค่ะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนที่คนไม่ค่อยพลุกพล่าน
ทำเล ด้วย
แล้วสุดท้ายมาลงที่หมูกรอบได้ยังไงอะ
พ่อเขาพูดบ่อยค่ะเวลามันเจ๊งว่า
แล้วมันเหมือนจุดตันด้วยเหมือนไม่รู้จะไปทำอะไร
อ้าวทำไมหนูไม่ขายหมูกรอบแต่แรกอะถ้าอย่างนั้นอะ
มัน
ขายของจับมีดเราชอบทำเล็บแต่งตัวแต่งหน้าแล้วเรามาขายมันก็ขัดแต่พอเรามาเริ่มขายจริง ๆ แล้ววันแรกเราก็โอ้โหมันก็
ขายวันแรกเป็นไงลูกขายวันแรก
เห็นเงินเข้ามาวันแรกที่ขาย
60,000
60,000
ขายยังไงอะลูก
เรื่องจริงค่ะ
แกไม่น่าเอาเงินพ่อไปถลุง500,000 บาทตอนขายกาแฟเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่ไม่ใช่ลูกเรา
เหรอ
เขาไม่ใช่ลูกเรา
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจขายหมูกรอบทั้งที่คุณพ่อบอกให้ขายแต่แรกแล้วเราไม่ขาย
มันไม่รู้
ตันจริง ๆ ไม่รู้ทำอะไร แล้วเราก็ไปเดินห้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปออกบูธไปเดินห้างไปดูตลาดไปว่าไปถามเขาว่าค่าเช่าต่อวันเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอพ่อว่าขอครั้งสุดท้าย แล้วเราก็จะแบบจะตั้งใจทำอะไร
พ่อก็หลงกลแกสองคน
อย่าจะตีเขาเลย
ด้วยความที่เป็นเด็กรักสวยรักงามเนี่ย
ใช่
คือเหมือนแบบไม่ค่อยอยากขายหมูกรอบ
ใช่ค่ะ
พอกลับมาขายด้วยจุดที่มันตันละ อายไหมวันแรกๆค่ะ
อายค่ะ
หนูอาย
นี่อาย
นี่จะอายกว่า
แต่ว่าเราจะเป็นคนที่เรียกลูกค้าเก่ง
หนูเหรอ
ใช่แล้วก็เรียกไปแล้วเขา
เรียกไง
ยิ้ม
แซว
หมูกรอบไหมคะชิมได้ค่ะ ก็แบบบอกเขาแล้วเขาก็แบบหันมายิ้มกับเรา
จะแซว
แล้วก็ชิมแล้วก็แซวเขาไปค่ะ
แล้วอะไรที่มันสลัดความอายของหนูไปได้จนขายจนถึงทุกวันนี้
ด้วยขายยอดเงิน
อย่ามาพูดเรื่องอื่นกับหนูเลย พูดเรื่องเงินล้วนๆฉันชอบ
ยอดเงินพอรู้แบบโหได้เงินก้อนนี้ก็เราก็มีกำลังใจที่ทำต่อ
ไม่น่าอายตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ใช่
หนูอย่าช้าอะไรพี่อยากกินแล้วล่ะ
ถามนิดนึงหมูกรอบของเราเนี่ยของหมูกรอบของอากงเนี่ย แตกต่างจากหมูกรอบคนอื่นยังไงลูก
แตกต่างตรงหนังแล้วก็รสชาติ แล้วก็รูปลักษณ์ของมันนะคะรูปลักษณ์จะไม่ค่อยเหมือนใคร
ยังไงลูกยังไง
มันมาเป็นชิ้น
มันจะมาเป็นชิ้นใหญ่สีทอง
แล้วความ
คือมันสีเหลืองเนี่ยค่ะแต่
ใช่เหลืองทองแล้วความถี่จริง ๆ บางร้านเขาจะตัดหาง
ปกติของหนูจะชิ้นใหญ่นะคะ
อ๋อจริงเหรอ
อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้อากงให้เป็นพิเศษเพราะจะได้หั่นง่ายขึ้น
โตแล้วใครเป็นคนทอด
อากงเป็นคนทำให้เลยค่ะวันนี้
ในที่สุดหล่อนก็ยังไม่ใช่ทอดเองหล่อนยังใช้อากงทอด
เดี๋ยวที่ขึ้นเนี่ยขึ้นตรงที่ว่าป่าเข้ามาควงมันยังไงเนี่ย
มันรู้ใจจริงเชียวงั้นแสดงว่าที่บ้านเนี่ยมีสูตรเด็ดอันนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อากงเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการทำอยู่แล้ว พวกหนูคือมือวางอันดับหนึ่งในการออกไป present
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากเห็นสาวสวยๆเงี้ยว่าเวลาสับหมูกรอบจะเป็นยังไง
เอามาเด็กๆมา
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
ลูกจ๋าโชว์หน่อยจ้ะลูก
จริงๆอะพี่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าพี่จะชิมจนกว่าพี่จะชิม
คุณผู้ชมแล้วอีโต้ของผู้หญิงสวยอ่ะเด็กตัวเล็กๆอ่ะอีโต้เขาน่ารักเนาะเนี่ยอีโต้เขาจะแบบย่อมลงมานิดนึงนี่วันนี้บอกอากงว่ามาออกรายการผู้หญิงทำมาหากินอากงถามไหมว่ารายการอะไรมันเป็นใครถามเปล่า
ถามค่ะก็เปิดให้ดู
แต่ว่าอากงก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ใช่
แล้วหนูเปิดให้ดูอากงว่าไง
อ๋อแค่นั้นนะคะ
อากงอายุเท่าไหร่ลูก
70 กว่าแล้วค่ะ
โอ้
ดูก็ทำคล่อง
ดู
โอ้โห
สับมามากมายหลายศพแล้ว
โชคดีที่ปาเขาสอนเราตั้งแต่เด็กด้วยสับหมู
อ๋อ
เราก็เลยคล่องตั้งแต่วันแรกที่
อ๋อเขาเป็นอยู่นะคุณแม่
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเปื้อนเราก็เลยไม่อยาก
ใช่
ไหมแล้วมันต้องกินกับอะไรอะหนู
กินเปล่าก็ได้ค่ะกินน้ำจิ้ม
ก็ได้
น้ำจิ้มก็ได้
เปล่าๆจะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ
โอ้คล่องเนาะ
นี่เคยมีหนุ่มๆมายืนเฝ้าหนูตอนสับหมูไหมลูก
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
รสชาติแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะมันมีความเค็มๆมันๆของมันอยู่นะฮะ
หนูแบ่งหน้าที่กันยังไงน้องมือกับน้องป้อ
แรกๆใช่ไหมคะอันนี้สับ อันนี้หนู
มือสับอันนี้มือเรียกลูกค้า
เรียกลูกค้าอ่ะเดี๋ยวลองให้สองสาวนะฮะเรียกลูกค้านิดหนึ่งอ่ะคุณแม่เดินมา
ดูก่อนได้นะคะ หมูกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ชิมก่อนได้นะคะ
แต่เราเห็นแม่ค้าสวยเราเกิดอาการหมั่นไส้เราไม่แล้วเราก็ต้อง
สักนิดไหมคะ อร่อยนะคะ
กินไปอย่างนั้นแหละ จะสักเท่าไหร่
มีใครขายหมูกรอบเปล่า
ชิมไหมคะดูก่อนได้นะคะ
ชิมสิคะ ขายถุงเท่าไหร่
ขายถุงเท่าไหร่
มีโลอันนี้คือโลละ700ค่ะ มีกล่องเล็ก150กล่องใหญ่200ครึ่ง
โล350 บาท
เดี๋ยวอมไปอือมือนึงเดี๋ยวอมไปอือมือนึง
หมูกรอบไปเป็นผ้าห่มเลย เอาไปห่มตัวแล้วไงซื้อมาตั้ง10,000อันนี้เป็นลีลาการขายน่ารักคุณผู้ชมค่ะถ้างั้นวันนี้นะคะน้องทั้งสองจะมาบอกเคล็ดลับการทำหมูกรอบให้ฟูให้อร่อยน่าทานทำยังไงหนูบอกหน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เขาบอกการทำหมูกรอบมันต้องทำข้ามวันข้ามคืนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเราต้องหมักก่อน
หมักก่อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะมีโป๊ยกั๊กมีกระเทียมมีข่าอันนี้คือส่วนผสมนี่คือการต้มก่อนที่เราจะต้มเราต้องไปหมักเกลือ
หมักเกลือก่อน
ใช่
หนูใช้ส่วนไหนของหมู
เป็นส่วนของหน้าท้องค่ะจะเป็น3ชั้นจะเป็นหนังเนื้อมันเห็นไหมคะ
อ๋อมันจะ
ใช่มันจะเป็น3ชั้น
ส่วนหน้าท้องของหมู
ใช่ค่ะเฉพาะหน้าท้องเท่านั้น
แล้วเอาไปต้มนานไหมคะ
ต้มไปสักประมาณ 40 ถึง 45 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาค่ะเอาขึ้นมาเสร็จแล้วตากเอาไว้1วัน
เขาบอกว่าต้องตาก1วันกว่าจะเอามาทอดได้
ใช่ค่ะตากแห้งไว้1วันเสร็จแล้วเราก็ถึงจะนำมาอบก่อนอบแล้วถึงจะนำมาทอด
โอ้อบก่อนอีก
ด้วยหลายขั้นตอนจัง
ทำไมถึงต้องอบ
เพื่อที่จะเหมือนคล้ายๆกับรีดมันออกด้วย
มีหน้ามันเลย
แล้วเพื่อให้ใช่แล้วเพื่อให้หนังมันฟูแล้วก็กรอบ
ให้หนังมันฟูด้วย
ต่อไปนี้ถ้าใครกินหมูกรอบแล้วบอกว่าขอต่อราคาเวลาซื้อเป็นโลอ่ะไม่ต้องต่อแล้วนะเห็นขั้นตอนแล้วข้ามวันกว่าจะได้กิน
ทุกวันนี้คุณพ่อกับอากงภูมิใจในตัวหนูไหมลูกจากเมื่อก่อนเคยทำธุรกิจแล้วก็ล้มเหลวแล้ววันนี้มาสานต่อธุรกิจของครอบครัว
เพราะว่าไง
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากที่แบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
หนูว่าอากงแกคงภูมิใจเนาะที่แบบว่า
อากงก็ภูมิใจที่เหมือนเอาของเขา
มาต่อยอด
อากงภูมิใจ
คุณผู้ชมค่ะน้องๆอ่ะขายทั้งปลีกแล้วก็ขายทั้งส่งคุณอยากได้หมูกรอบอร่อยๆคุณก็สามารถที่จะติดต่อได้
ใช่ค่ะ
แม่แล้วน้ำจิ้มล่ะก็เด็ดนะ
น้ำจิ้ม
เด็ดทำเองตรงที่ว่าไม่มีชูรสค่ะ
ไม่ใส่สารกันบูด
ไม่มีสารกันบูดเพราะฉะนั้นน้ำจิ้มก็จะสดจะใหม่
จะสดจะใหม่
เบ็ดเสร็จแล้วขายมากี่ปีแล้วลูก
ขายมาประมาณ2 ปีได้2 ปีกว่า
ไปกินได้ที่ไหนเผื่อว่ามีคนอยาก
นั้นเลยไปตรงนู้นจะได้เห็นหมูกรอบด้วย
มีตอนนี้มีหน้าร้านที่สยามพารากอนชั้นจีค่ะ
คุณผู้ชมเราขึ้นหมายเลขให้แล้วดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมจะได้ตามน้องไปว่าวันนี้น้องออกที่ไหนน้องขายที่ไหนอันนี้คือเป็นการออกบูธแต่ถ้าอยากจะสั่งโดยตรงก็สามารถที่จะโทรไปสั่งได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะกินเข้าไปกินเข้าไป แล้วก็บอกว่าอายกินเข้าไป
ไม่ใช่หนูนะหนูไม่เคยอาย ไม่เคยอายค่ะ ประมาณนี้
คุณผู้ชมคะแวะไปชิมได้แต่ไม่ใช่ไปจีบแม่ค้านะคะ
หนูวางแผนต่อไปยังไงกับหมูกรอบอากง
ตอนนี้ก็คือคิดไว้ว่าอยากจะเปิดเป็นหน้าร้านแล้วก็ เผื่อโรงงานเอาไว้เพราะเผื่อวันหนึ่งถ้าอากงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะได้
ใช่เหมือนต่อยอดทำต่อ
หรือว่าอากงต้อง retire
ใช่
ใช่ไหมเพราะ
ตอนนี้ก็หาที่เป็นหน้าร้านแล้วเปิดเป็นข้าวหมูกรอบก่อน
โอ้ดีเมื่อไหร่เปิดมาอีกได้ไหมลูก
ได้ค่ะยินดี
ให้มาไหมป๋า
ชัวร์เลย รอเลขบัญชีอยู่
คุณผู้ชมแวะไปได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ที่พยายามหนีอันที่พ่อแม่มีให้ แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อแม่มีให้มันมีคุณค่าเลี้ยงตัวได้ต่อยอดได้ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้งมุ้ยและป้อค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะ และที่สำคัญขอขอบคุณคุณพ่อของน้องทั้งสองคน และอากงของน้องทั้งสองคนค่ะ น้องได้ใจมากภูมิใจแทนด้วย
ขอบคุณนะคะ
ช่วงหน้าไงช่วงหน้าไง
อย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะคะ พวกเรายังอยู่มีอะไรเด็ดๆ ให้ทุกคนที่ชอบโปรแล้วมาพบกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะกระเตงค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นการเจอกันกันเป็นนานมากไม่ได้เจอกัน
คิดถึง
คิดถึงไหมคิดถึงไหมเมื่อกี้เข้ามาบอกว่าดีใจจังเลยดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่กี่ปีกี่ปีอ่านข่าว
โอ้โห ถ้านับจริง ๆ นะคะ 22 ปีพี่แหม่ม
หลงไหลอะไรในการอ่านข่าว
โอ้โห งานข่าวมันเป็นงานสดนะพี่ คือมันแบบปัจจุบันทันด่วน
เก่งมาก ออกกำลังกายก็เก่งนะคนนี้
ตามพี่แหม่มอยู่หนู
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำตามพี่แหม่มเห็นพี่แหม่มทำอะไรหนูก็อยากทำบ้าง เพราะอยากจะแบบดูดีตลอดเวลาไงพี่ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากดูแลตัวเอง
จริงๆ ไม่ต้องผอมนะ แค่ตัวเองแข็งแรง
ค่ะก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานเหมือนกัน อันนี้ก็คือเสน่ห์ของงานข่าวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราใช้เนี่ยหน้าตาบุคลิก เพื่อที่จะให้คนดูเขาดูแล้วก็เกิดความน่าเชื่อถือเหมือนกัน แต่พอมันใช้หน้าตาบ่อยๆ เข้าเรายิ่งอายุมากขึ้นนะคะผิวหน้าเริ่มมีริ้วรอยอะค่ะแบบอย่างตอนที่ไปเข้ายิม ไปเข้ายิมแล้วมันจะเริ่มเห็นเพราะเราหน้าสดใช่ไหมคะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าตรงหน้าผากเนี่ย มันเป็นร่องๆแล้วค่ะมันเป็นเส้นมันยับ หน้าผากเป็นย่นไงอาจจะเป็น
รอยประสบการณ์นะ
รอยประสบการณ์ประสบการณ์ลึก
พอย่าง 30 ยังไม่เท่าไหร่นะ ยังพอเห็นเป็นเงาเงาแต่พอ 40 ความเงาหายไป ความลึกมาแทน
พอ 40 ปุ๊บเนี่ยมันชัดเลยพี่เป็นก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
แล้วทำไมเป็นไตรลาจีน่า
เป็นก็เลยมองรอบๆตัวว่าเฮ้ยคนที่เขาอายุไปก่อนเราอย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้ยพี่มนวันเนี่ยพี่ปุ้ยสวยขึ้นทุก
สวยวันสวยขึ้นลายนั้นน่ะ
คือพี่ปุ้ย 50 แล้ว แล้วมีปัญหาเหมือนกับที่เต็นเจอ เราก็เลยทราบมาว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเขาใช้เซรั่มอยู่ตัวหนึ่งมันคือเซรั่มตัวนี้ค่ะไตรลาจีน่าตัวนี้คือ นี่หรือคือเซรั่มมันเข้มข้นอ่ะมันเข้มขนาดเนี้ยพี่เราก็บอกเออนี่
ยังไม่
คือเซรั่มแต่ว่าเห็นอย่างนี้นะเราคิดว่าทีแรกอ่ะทาไปมันจะเยิ้มหรือเปล่าเนอะหนะหรือเปล่าปรากฏว่าเดี๋ยวให้ลองให้พี่ทาดูนะนี่นะพี่ลองทาดู
มาอีกคนละที่ห่วงครีม
แต่พี่
โอ้ตักให้เยอะเลย
ไม่เป็น
พอทวงนะตักให้เยอะเลย
อุ้ยเนี่ยมันเย็นนะ
พี่มันเย็นความรู้สึกแรกคือมันเย็นแล้วพอทาไปอ่ะพี่ลองดูสิวนสองทีมันซึมลงไปเลยอ่ะ
หายแล้วใช่
ก็คือว่ามันซึมเร็วแล้วมันให้ความรู้สึกชุ่มชื้นเป็นทาตอนแรกเนี่ยเป็นทาตอนกลางคืนพี่แหม่มแล้วถึงก็เป็นทาเป็น night cream อะค่ะกลิ่นมันดีด้วยไงเราก็โบกแล้วเราก็หลับไปเลยอันนี้คือความรู้สึกแรกแต่ผลลัพธ์ของมันจริงๆอะมันมาตอนเช้าคือตื่นมาแล้วส่องกระจกอะปรากฏว่าเฮ้ยทำไมหน้านุ่มอย่างนี้ ทำไมหน้าเนียนจังเลย คือแบบว่าคือ
มันเด้งได้นะ
ด้วยความที่แบบรูขุมขนมันละเอียดขึ้นหน้ามันก็เลยดูเนียนอะแล้วพอเราจับมันก็รู้สึกว่ามันนุ่มชุ่มชื้นมันไม่แห้งตึงแห้งกร้านเหมือนกับคนที่นอนตากแอร์มาทั้งคืนนะพี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบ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 
ใช่ละใช่ละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกตอนเช้าเราโบกอีกเพราะว่าเนื่องจากมันซึมเร็วไงมันก็ใช้ได้ทั้ง
เช้า
แล้วก็ก่อนนอนเป็น day cream ด้วยเป็น night cream ด้วยใช้ไปเรื่อยๆประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะส่องกระจกดูมันจะเห็นผลลัพธ์ใหม่ก็คือว่า หน้ามันกระจ่างใสจากที่มันเคยแบบเป็นแบบดำๆด่างๆมันจะแบบ มันดูใสขึ้นอะดูเรียบเนียนขึ้นนะแล้วก็นุ่มๆด้วยใช้ต่อไปอีกประมาณหมดกระปุกอะค่ะประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยมันเริ่มเห็นผลลัพธ์ต่อมาก็คือว่าไอ้ตรงนี้เลยที่มันเป็นปัญหาของเราไอ้เส้นร่องลึกเนี่ยค่ะมันแลดูตื้นขึ้นอะแล้วก็ไอ้จุดด่างดำตรงเนี้ยมันก็แลดูจางลง
เป็นจ๋าอย่าช้าเลยโปร
คุณผู้ชม
เป็นบอกเลย
นะกระหือรือเรียนกระหือรือ
มันอย่างนี้วันนี้มาที่เนี่ยก็แฟนๆเราดูกันเยอะใช่ไหมคะเป็นก็นำมาฝากเลยค่ะวันนี้ไตรลาจีน่าให้พิเศษนะคะวันนี้ซื้อ1กระปุกแถมให้เลยอีก1กระปุกใหญ่นะให้เลยนะคะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะมอบมูสโฟม อันนี้ดีมากนะพี่แหม่ม
โอ้โหเลิศเต็ม
เพราะว่ามันสามารถทั้งล้างและบำรุงได้ในเวลาเดียวกัน3ชิ้นรวมมูลค่าทั้งหมด 7,600 บาทแต่ว่าวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะโทรมาได้เลยค่ะที่หมายเลข 1577 นะคะหรือว่า Line แอดไตรลาจีน่านะคะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะมูสโฟมเนี่ยทำไมพี่แหม่มถึงกรี๊ดกราดเดี๋ยวจะให้ดู
เต้นมาเลยมาเลยใส่มือพี่เลยพี่ชอบช็อตนี้มากทาเยอะๆเลย
นี่ค่ะ
น้อยไป
พี่ปุ๋ยมาพี่ปุ๋ยทามากกว่านี้
โอ้โหนี่เขาขีดอย่างนี้
พี่ปุ๋ยทาหน้าเลยค่ะ
เยอะไปอ่ะลิปสติก
ลิปสติก
พี่ไฮมือพี่ไฮ
พี่ไฮไหมคะพี่ไฮไหมคะนี่ลิปสติกลิปสติก
แล้วยังไงต่อ
แล้วเราบีบลงไปเลยเสร็จแล้วเราก็แค่วนวนวน
นี่นะคะคุณผู้ชม
เนื้อโฟมเขานุ่มมากคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าน่าใช้มากเลยเนี่ย ดิฉันชอบมากเลย ดูดิ พี่ตั๊กดูดิ
มันจะออกเร็วมากเลยค่ะเนี่ยค่ะหมดแล้ว
ได้คุณแม่เนี่ย
หมดแล้ว
ไม่ต้องถูไถอะไรมากมายเลย
คุณผู้ชมอยู่
มาดูของ
นะคะ
ในทิชชู่หมด
เราบ้าง
นี่เลย
แล้วอะ
นี่
นะคะ
แต่ว่าแบรนด์นี้นะคุณแม่ไตรจีน่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่
ดูของเราบ้าง
ชอบ
คนในวงการใช้เยอะมากนะ
ค่ะ
คือเปิดใจกล้า
หมดไหม
หมดไม่เหลือเลยคุณแม่
ลองใช้เพราะว่าเห็นพี่ตู่ใช้
ใช
คือเราต้องการความมั่นใจเหมือนกันเวลาจะใช้อะไรใหม่ๆเขาช่างเลือกจะตายใช่ไหมพี่อีกคนนึงก็คือพี่นีโน่
่ นะ แล้วอย่างพี่ตู่ใช้อะไรง่ายๆที่ไหน ช่างเลือกพี่ตู่
อีกละหม
พี่หูมูดีโลกนะคะพี่ปุ้ยพี่มนวันบุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ย
โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะจริงๆอ่ะถ้าอยากได้โฟมมันไม่ได้มีขายนะมันจะมาพร้อมโปรนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบฉกฉวยโปรวันนี้ให้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้พิเศษเลยวันนี้คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ1577หรือว่า LINE @ไตรลาจีน่านะคะไม่จำกัดสายแล้วนะคะทีมงานบอกว่า
ว้า วดีมากค่ะ
วันนี้เต้นมารายการนี้เป็นครั้งแรกพร้อมกับไตรลาจีน่าวันนี้ก็ขออนุญาตให้พิเศษเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งหมดเวลาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ1577คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้เลยหรือว่า LINE แอดก็ได้นะคะไตรลาจีน่า1กระปุกนี้นะคะ แถมด้วยอีก1กระปุกใหญ่นะคะแล้วก็ตามด้วยมูสโฟมมูลค่า 1,800 บาทนะคะรวม3ชิ้นเนี่ย 7,600 บาทแต่ว่าวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะจะจ่ายบัตรก็ได้เราส่งให้ฟรีด้วยนะคะโทรเข้ามาได้เลย1577ค่ะหรือว่า
คุณผู้ชมค่ะถ้ายังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมคุณจองสิทธิ์ได้คุณ
LINE แอดก็ได้ ค่ะ
ค่ะ
โทรไปที่1577เลยเขามีระบบจองสิทธิ์ไว้ก่อนเมื่อไหร่คุณมีคุณจัดการเลยหรือบรรดาคุณแม่ๆที่รู้สึกว่าวุ่นวายไม่ได้สะดวกเรื่องของการโอนผ่านแอปอะไรต่างๆคุณสามารถซื้อแล้วก็ให้ไปส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้
ค่ะ ใช่รวม3ชิ้นเนี่ย 7,600 บาทแต่ว่าวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ1577เราส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยขอบคุณค่ะ
เราชอบ วันนี้ขอบคุณกระเตนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แม่ขอบคุณค่ะพี่ๆ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชมค่ะหลังจากรายการผู้หญิงทำมาหากินจบนะคะมีคุยแซบต่อคุณผู้ชมค่ะมีแต่เรื่องแซบๆรออยู่แล้ว
ค่ะ
นะ
คำคมสำหรับวันนี้นะคะเขาบอกว่าอยากสวยก็ต้องดูแลใบหน้า
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ถ้าสวยเหมือนนางฟ้าอย่าลืมทำมาหากินนะจ๊ะ
พบกับพวกเรา4คนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ บ่ายโมง 15 ทางช่องวัน 31 นะจ๊ะ
วันนี้ลาไปก่อน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ